สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นวลนะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert นะคะ พี่นวลคะถ้าวันนี้ค่ะเราจะเปิดร้านเบเกอรี่หรือร้านค้าเพื่อขายกาแฟด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราขายดีแล้วรายได้อะค่ะในปีภาษีของเราเกิน1.8 ล้านเราต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยไหมคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าค่ะเราเปิดร้านเบเกอรี่เป็นไงคะรายได้เกิน1.8 ล้าน อีกหนึ่งหน้าที่ที่จะต้องมีก็คือการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน 30 วัน หลังจากที่ยอดรายได้ของเราในปีนั้นที่มันเกิน1.8 ล้านขึ้นไปนะคะ และหลังจากยอดที่เกิน1.8 ล้านขึ้นไปสมมุติว่าปีเนี้ยปี 63 เนี่ยเรามีรายได้เข้ามาแล้วอ่ะ2 ล้านใช่ไหมคะ ยอดที่เกิน1.8 ล้านไป 200,000 คือสิ่งที่จะต้องอะไรคะเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยสำหรับกิจการเบเกอรี่หรือร้านค้ากาแฟที่เป็นไงคะไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย